<laughs> เดี๋ยววันนี้พี่จะเล่านิทานให้แป้งฟังซะหน่อย ตั้งใจฟังดีๆนะ มีนักการเมืองใหญ่คนหนึ่งเสียชีวิต ดวงวิญญาณเขากำลังยืนอยู่ที่ทางเข้ายมโลก คุณอยากไปสวรรค์หรือนรก ยมทูตถาม สวัสดีครับ <laughs> พบกับพวกเราอีกเช่นเคย กับป๋องแป้งชะชะช่า สองคู่หูแมวฮาป๋องกับแป้ง มีเสียงหัวเราะและอมยิ้มมาส่งฟรีทุกวัน <laughs> แมวบ้านอื่นน่ารัก แต่แมวบ้านนี้หาไม่พักนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดยาคลายเครียดดีๆ ติดตามเราไว้เลย วันนี้มีเรื่องมาเหลา <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่จะเล่านิทานให้แป้งฟังซะหน่อย ตั้งใจฟังดีๆนะ มีนักการเมืองใหญ่คนหนึ่งเสียชีวิต ดวงวิญญาณเขากำลังยืนอยู่ที่ทางเข้ายมโลก คุณอยากไปสวรรค์หรือนรก ยมทูตถาม สวรรค์สิครับ ใครเขาอยากไปนรก <laughs> นักการเมืองรีบตอบแบบชาญฉลาด เอาอย่างนี้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตอบ เดี๋ยวผมจะจัดทัวร์ให้คุณไปดูก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ <laughs> ยมทูตบอก วันแรกเป็นทัวร์สวรรค์ มีเทวดา เทพธิดา แต่งตัวสีขาว สุขสงบ ไปไหนมีแต่เสียงสวดมนต์ <sighs> ชีวิตดูเหมือนไม่มีทุกข์ใด ๆ วันที่สองเป็นทัวร์นรก <laughs> มีเพื่อนนักการเมืองที่เขาคุ้นเคย ชนแก้ว ทานไวน์แกล้มล็อบสเตอร์ ไข่ปลาคาเวียร์กินแบบไม่อั้น <laughs> แถมสาวๆ สวยๆ ห้อมล้อมมากมาย
อืม วันแรกกับวันที่สองนี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขหมดเลยนี่ แถมวันที่สองนี่เหมือนจะสุขเกษมเปรมปรีมากกว่าเสียอีก
ใช่แล้วอะดิ <laughs> ดังนั้นเมื่อทัวร์จบลง ท่านยมทูตจึงได้ถามอีกครั้งว่า แล้วท่านว่าไง ไปไหน สวรรค์หรือนรกดี ยมทูตถามย้ำอีกรอบ
อืม แล้วคราวนี้ท่านนักการเมืองคนใหญ่คนโตตัดสินใจตอบว่ายังไงล่ะพี่
นรกสิ ท่านนักการเมืองตอบแบบไม่ลังเล ดังนั้นยมทูตจึงส่งวิญญาณนักการเมืองลงนรกทันที แต่ปรากฏว่าขอไปจริงๆ กลายเป็นแดนร้อนระอุ มีเครื่องทรมานเช่นต้นงิ้วหนาม กระทะทองแดง เสียงร้องคร่ำครวญด้วยความทุกข์ทรมานดังไปทั่ว เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ไง ไม่เห็นเหมือนที่พามาทัวร์ก่อนหน้านี้เลยนี่หว่า นักการเมืองโวยวายเสียงดังกับยมทูต อ๋อเมื่อวานนี้เรียกว่านโยบายหาเสียง ส่วนวันนี้เรียกว่าเรื่องจริงหลังกาบัตรแล้ว ยมทูตอธิบายเพิ่ม <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> พอได้ อมยิ้มกันบ้างใช่ไหม มีใครยังเครียดอยู่ หรืออยากจะเพิ่มมุกที่เด็ดกว่านี้ ให้พวกเราเอามาแชร์ให้ทุกคนได้หัวเราะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอามาเหล่าให้เพื่อนๆได้รับชมคลายเครียดต่อไป แล้วอย่าลืมสนับสนุนค่าปลาทูของพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับ ไปก่อนนะ <laughs> หัวเราะวันละนิด ชีวิตยืนยาวนะจ๊ะ ยิ้มหน่อยหน้านะอากิ้วกิ้วอะบึจะบึจะบุยอะจุกกระดุยจุยจุย
チャンネル登録よろしくね。